แบบหนูอยากหมดหนี้ก่อนแล้วค่อยมีอะไรเงี้ยแต่แบบถ้าสมมติว่ามีแล้วแบบ เออคิดอีกแบบถ้ามีแล้วเขาแบบเอาสมบัติมาด้วยอย่างเงี้ย แล้วมันอาจจะแบบบึ้มมาเลยอย่างเงี้ยหรือว่ายังไง
เขาฝากไว้กับเขาเขาฝากไว้กับลูกหลายสมบัตินะ
บอก
แมน
มีลูกแล้วอาจจะปังกว่าเดิมอีกอายุเยอะกว่านี้จะไม่ดีใช่ไหม
เท่า
ไม่มีคำว่าพร้อมจริงๆหรอกน้องย่า
ใช่
มีเลยน้องย่าอ้ามีแต่คนบอกให้มีว่ะ
ใช่
ลูกสาวเกิดปีมังกรเรียนเก่งมากอย่ารอเลยอย่าคิดเยอะบู๊เราเรื่องนี้คือละ
วินนี่ตกลงไหมวินนี่
ว่าว่าว่า
วินนี่วินนี่
ว่าเรื่องนี้คือละคนเม่นเอาเม่นเอา เม่นเอาเม่นเอาถือใจร้าย
ตะกร้าก็ขึ้นฮอตมากมากเลยตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตมากเลยใครกดดูตะกร้ากดเลยครับผมใครอยากสั่งซื้อสั่งซื้อเลยนะคะสองร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับเซตนี้เอาไปเลยครับผมแบบนี้นะ กดไพ่ถ้ากดมาขามก็จะได้มาขามแบบนี้
กำลังสั่งอยู่จ้าแป๊บนึงนะ
น่า ไปเลย
อย่ารอเลยน้องย่า <laughs> เฮ้ยพี่พากันถึกใจให้เอาแล้วถ้าหนูมีจริงๆแล้วพี่ๆจะแบบดีใจมากไหม มีตอนนี้เลยน้องแป้งน้องมี่จะได้ช่วยเลี้ยง <laughs> เอาล่อไรขายของเลี้ยงลูกไปด้วยเหมือนพ่อยิวค่ะขายดีมากเลย เอ๊ะถามแปลกๆจะดีใจมากไหมอะมีเลยน้องย่าดีใจมากสุดๆมีเลยแม่ตู้รออุ้มหลานอายุเยอะจะได้มีแรงเฮ็ดมือนี้เลยฉันดีใจสุดๆโอ๊ย
แฟนพี่เกิดปีมังกรเหรอ
ดีใจมากเลยน้องย่าอุ้ยมีแต่คนสิดีใจได้เพิ่นดีใจแทนเฮาคักได้ขวาน
อืม เรื่องนี้กับเม่นดีนะเม่นดีค่ะมันบอกว่าเม่นชื่อกันนี่โมมีใครอยากเม่นซื้อโมมีใครอยากให้หู้ซื้อ
เอาเลยน้องย่าดีใจรอแล้วนะ
คุณแม่อังอังตอบแชทหน่อยค่ะ
คุณแม่อาคาตอบแชทมินนี่ก็วินนี่นะคะวินนี่
คุณวินนี่
ถ้าสามสิบเขาจะเจาะอะไรอย่างอะเขาจะเจาะถุงน้ำคร่ำบ่อยเพราะเขากลัวจะเป็นเด็กเป็นดาวถ้าอายุเยอะ
ลงน้ำข้ามบอย ใช่
รอเลี้ยงนะน้องย่าดีใจมากแม่นีจะได้หลานแล้วโอ้ยยังไม่ได้บอกว่าจะมีตอนนี้เลย
จะแก่แล้ว
แม่รู้ไหมแม่
อู้
พูดอีก
สครับตะกร้าขึ้นฮอตร้อยยี่สิบเก้าจากจากสครับขึ้นฮอตแบบหกสิบกว่าตะเกีย อะไรอ่ะ
สั่งได้นะสองหกเก้าเฉพาะเฉพาะโปรวันนี้นะครับ
แล้วรู้ว่าแม่แดงแล้วบอกว่าให้เอาโลดแล้วสิรับอันควันนออันควันล้านนักนักแล้วว่า
<laughs> อยากเห็นค่ะตอนนี้แหละกำลังดีมีลูกอายุมากเราจะแก่แล้วหมดกำลังหาเงิน <laughs> ช่วยด้วยฮัลโหลลูกพี่เกิดปีมังกรเรียนเก่งมาก
ผมรู้ผมรู้ว่าทุกคนบอกเนี่ยบอกเนี่ยมันคือประสบการณ์ของทุกคนจริงนะเหมือนพี่เนี่ยคนนี้บอกว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีกำลังงานหาเงินให้ลูกเพราะเราเริ่มแก่แล้ว
โอ้ยถ้ามีลูกตอนนี้อาโรก็จะมีเพื่อนไปกินเหล้าไง
เออจุงแขนลูกจังไหน
ยังเห็นย่าน้อยกว่าน้องน้อยมีบอก
เออ
อย่ารอนานเลยน้องย่าอายุจะเลยแล้วนะ อายุจะเลยค่ะนะคะ
โอ้ยยี่สิบหกแล้วปีหน้าก็ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
เพราะว่าพูดตามตามที่บอกมาเนี่ยก็เหมือนว่าทุกคนอาจจะผ่านมาแล้ว
มีสักยี่แปด
อาจถึงน้ำห้อนลวกมาก่อน <laughs> ผมไม่อาบน้ำห้อนมาก่อนในถึงน้ำห้อนลวกมาก่อน
ปีมังกรดีจริงนะ แล้วยังไงพี่ยังไงดี ถ้ามีแล้วแบบ
เอา
มันคิดหลายเว้ย
อยู่ดีๆก็ขึ้นมาเองแล้วเนี่ย
คิดเด้ย้ำย้ำแบบบอกขึ้นมามันคิดหลายเด้มันสิคิดหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่มันอยากมีมากแต่มันคิดแหมเข้าใจบ่เออ มีอายุเยอะไม่ดีนะคะมีเลยน้องพี่มีตอนยี่สิบสามตอนนี้ลูกเป็นหนุ่มแล้วนะพี่สามสิบเก้ายังไม่มีเลยไม่มีใครเอา อาโลว่าว่ายังไงแม่มีลูกยี่สิบสาม รีบมีเลยจ้าแม่มีลูกยี่สิบสี่ตอนนี้ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ
อ่ะกดตะกร้าได้เลยครับกดตะกร้าก่อนครับตอนนี้
ใช่กดตะกร้าเลยนะพี่ๆนะ
ใครที่ยังไม่เคยใช้สครับมาสอบถามได้นะ สอบถามได้เด้อ
พี่มีตอนอายุยี่สิบห้า เออแย่แม่มาพร้อมเลี้ยงมาก
ก็สิเอาไปเลี้ยงอยู่หม้องอันทอดกล้วย
<laughs> โอ้ยลูกก็เลยสิตกน้ำมันชุบแป้งทอด เอาเลยแม่ แม่ยังวะ
ตอนนี้สามแม่แม่ตอนนี้มีตอนสามเก้าอ๋อ
แม่กูอยากเห็นหลานแล้ว
เออ มีตอนสามเก้าเจ๊อายุหกสิบห้าแล้วหลานเพิ่งเจ็ดปี น้องยูจินน่ารักมากมีลูกอาโลก็จะไม่มีเวลาไปกินเหล้าเราติดลูกใช่ไหมตัวเองจะถ้ามีลูกแล้วตัวเองจะไปกินเหล้าไหม
เอาลูกไปน้ำ
ผู้หญิงมีเวลาจำกัดไม่เหมือนผู้ชายแต่มีลูกอายุประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเด็กจะฉลาดหมอบอก
มีแต่ทิปชี
เอาไหม แต่หนูอ่ะถ้าสมมติว่ามีแล้วหนูจะมีได้เลยหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าแบบ ตั้งใจสิมีเลยคิดว่าสิติดเลยบ่เอาคิดว่าสิมาเลยบ่
ลงก็ไผ่เนี่ย
ห้าสิบห้าสิบบ่
พูดพูดคนเดียว
คนเดียว
อ่ะ คิดว่าจะมีง่ายไหมแบบร่างกายอ่ะ มีแล้วมันจะดีเองอย่าคิดเรื่องอื่นจริงเหรอ <laughs> มีเลยยากตอนนี้ บอกลูกว่าจุดตีตอนดีเตะ ผู้หนาเม่นกันบักคักบักแน่ ใช่บางคนติดยากอายุไม่เยอะติดเร็วเดี๋ยวน้องจะมี เอฟ ซี เยอะมากลองปล่อยดูก่อน <laughs>
ไปกินข้ามให้กู ไปกินข้ามให้กูมาแล้ว
โอ๊ย
ถ้าดูกันว่าใครมามีลูกง่ายไหม
ก็ต้องลองมีดูเลยบางคนก็ไม่มาไว มีมาเลย
โอ้โหต้องลองมาสั่น
มีเร็วๆดูจะได้มีกำลัง จะได้มีกำลังตามลูกค่ะ
เอาคนมาคัดสักครับบอก
มีเลยไม่ต้องคิดมาก <laughs> มีตอนนี้แหละเรามีกำลังพูดนะโอ้คักแน่คักแน่คักแน่
คนพิมพ์หลายเนาะ
ฉันบอกเรื่องนี้บ่ลงได้นี่
อืม
คนเบิ่งหลายค่ะพิมพ์หลายค่ะ
คนขึ้นนี่ ตะกร้ากับฮอตฮอตเอากดตะกร้าก่อนครับกดตะกร้าก่อนกดตะกร้าก่อนครับกดตะกร้าเลยนะครับ
แต่ <laughs> แม่มีลูกอายุเยอะแม่สี่สิบห้าสิบสี่ลูกยังไม่จบมห้าเลยดูยูจิน เอฟ ซี เพิ่มขึ้นเพราะน้องยูจิน
แต่มีตอนนี้ก็สิท่านใส่ได้เนาะจะจะท่านใส่ได้
ซื้อซื้อสครับไฟเบอร์ช่วยเลี้ยงหลานกันจ้านี่อยากเลี้ยงออนไลน์แล้วเอามีบ่เลี้ยงออนไลน์
แล้วแล้ว
ก็ยู ยูจินน่ะเด้
แล้วแบบถ้าลูกออกมาลูกจะเป็นหน้ายังไงวะ
อุ้ยตาหักตาหักเด้อ
นั่งอย่างนี้
ตบปากนิสัยบ่ดี
โอ้ยโลแม่สู
โอ้
ฟันก็อย่างนี้
ต้องมีแล้วล่ะสนะ
เอ้ยกดตะกร้าได้เลยน่ารักมาขายสครับหาค่านมเยอะๆแม่นค่ะพี่น้องผู้ใดอยากร้องสครับค่ะพี่น้องขารีบมีเลยน้องย่าลูกออกมาน่ารักแน่นอนน่ารักไหม
น่ารักกระจิขาวอุ่นลุนเหรอ
น่ารักไหม น่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักไหม
ขอบคุณค่ะวินนี่ที่สั่งให้
หนูชื่อมินนี่นะ
ขอบคุณนะครับวินนี่
ถ้าถ้าถ้าเรียกหนูไม่ถูกหนูไม่สั่งให้ละหนูลบหนูยกเลิกก่อน
<laughs> รับรองน่ารัก
เขา เขาเขาชื่อมินนี่
อ่ะเด้อผู้ใดใส่หนูสั่งให้อีกกับบ้านเด้อหนูว่า
พี่ เขาชื่อมินนี่ไม่ใช่วินนี่นะครับคุณพี่
<laughs> แฝดเลยอาโล
มินนี่อะไรมินนี่กลัวผี
เว้ยว้าว
ไปไปเลย
แล้วอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าอยู่ๆหนูแบบมีน้องขึ้นมาทุกคนคิดว่ามันจะมีดราม่าไหม
บ่มีดอก
อันนี้ถามอ่ะคิดว่าถ้าเกิดหนูมีน้องขึ้นมามันจะมีดราม่าไหม
เป็นข่าว
ผู้ใดด่ามาด่าทันทีเลย
เป็นข่าว
เออมันก็จะเป็นแค่ค่ะเออ
ก็เป็นข่าวอยู่แล้วเออแต่ว่ามันจะดรามีคนแบบดราม่าไหม
ไม่มี
<laughs>
บ่มีเออบอกไม่ ไหมถ้าถ้ามี
เอาถ้าเขามีจริงทุกคนในนี้ต้องสู้นะสี่ร้อยคนต้องไปตอบเม้นสู้เขานะ
จริง
ถ้าไม่ตอบไม่ได้นะ
ทุกคนต้องแบบฝึกส
สี่ร้อยคนนี้ทุกคนต้องสู้นะไปไปตอบเม้นเขาเหมือนคืนนะ
ฝึกฝีปากฝึก skill ปากไว้แล้วนะ
เออฝึก skill ไว้ฝึกพิมพ์ไว้เนี่ยฝึกพิมพ์ไว้เลยเนี่ยพิมพ์เยอะๆนะครับ พิมพ์เยอะๆกันพิมพ์เยอะๆ
ไม่มีหรอกโตแล้วเออ ไม่มีหรอกทุกคนรักอาโล เพราะน้องเกิดจากความรัก
เลิศ
วันนี้น้องย่าพูดแปลกๆมีแล้วบอก
เอา
ยังไม่มี <laughs> ถ้ามีแล้วนี่ไม่อยู่อย่างนี้หรอกโอ้ยหนูเป็นคนเก็บความลับให้อยู่พี่
จริง
หนูตรวจเจอปุ๊บนี่หนูน่าจะได้บอกพี่ๆแต่วันแรกต่อให้บอกว่าอย่าเพิ่งบอกใครเนี่ย หนูจะอยู่ไหมหนูคงตื่นเต้นแล้วก็แบบพูดอะไรหลุดออกมามากกว่านี้อันนี้คือถามจริงๆ เออ